รับขอตตอนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวเกี่ยวดันพันไล่นะครับวันนี้ทีมงานประสิทธิ์โชคกันช่างตะบนนครนะครับเรามาติดตั้งงานอยู่ที่บ้านานาด,าด้วงตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับวันนี้เรามาตกแต่งรถเกี่ยวแต่งคอบเซ็ตเกี่ยวดันข้อติดสายมือถตัวเบาข้ตเตอรเกี่ยวดันบุ้นดันลันทุ่งแรบงานเพิ่มก็คือเราผูฝาตูน้นวดนะครับฝาตูน้นวดของคาร์บนสิบ เราเลาะของเก่าอ่อนครับแล้วก็จะปูแผ่นใหม่เข้าไปนะครับของเราเป็นสแตนเลสหนา1.5อย่างหนาครับเทสนานหลายปีครับคุ้มค่าส่วนพื้นปกนะกฮะพื้นปากเราจะเลาะของเก่าออกนะครับจะทำให้ลูกค้าแบบถอดได้แบบใส่น็อตเข้าไปนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น70รุ่นแรก แล้วก็เลาะของเก่าก็จะทำโคงใหม่แล้วก็ใส่น็อตให้กับลูกค้าไปแล้วก็อีกอย่างก็คือปูเลดคอนะครับปูเลดคอของลูกค้าซึ่งมันผูแล้วเราก็จะหรือตัดของเก่าออกที่มันผูนะผมก็จะปูใหม่ใส,ส่สแตนเลสเข้าไปอยู่ในนานคนหลายปีครับผองขารจากการใช้งานนะครับเอเสร็จจากนี้เราก็จะวิ่งเข้าไปที่บางสุขุง เพื่อจะไปรับปากเข้าไปขยายในอู่นะครับหรือรับท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์0616263232มือเกียรติราชิชโชคกันทัศน,นกรเรายินดีประการทั้งในและนอกสถานที่นะครับหัวเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับออสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้นครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ